สวัสดีค่ะ เอ่อ จะมาสอนการเปลี่ยนไหมไม่ให้มีขีดนะคะ แล้วก็วิธีการที่จะทำให้ไหมไม่พันกันนะคะ ก็คือเรามีตะกร้าหนึ่งใบกับคลิป หนีบอย่างนี้นะคะ เราก็จะเอา ไหมนะคะที่เรามีเนี่ยใส่ในตะกร้าแล้วเราก็ลอดมาอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้ไหมมันแยกตัวกันแบบนี้แหละค่ะ นะคะ และวิธีการถักค่ะ ถัก X ที่จะจะอธิบายในวันนี้นะคะ ถ้าถักแล้วจะอย่างนี้ค่ะ เราจะเห็นมันจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ อันนี้สมมุติว่าเราถักสีขาวก่อนนะคะ ถักไปประมาณ สาม สามหลักนะคะ ถักสีขาวเราถักมาแล้ว หนึ่งหลัก สองหลัก และนี่หลักที่สามนะคะ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะคะ เราก็จะ แทงแทงเข็มลงไปค่ะ แล้วก็ ปกติเนี่ยเราจะเกี่ยวไหมให้มาข้างหน้าแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่วิธีการที่เราจะทำอย่างนี้เราจะเกี่ยวจากด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นมา อันนี้คือสีขาวหลักที่สามแล้วนะคะ แล้วโดยที่หลักต่อไปเราจะถักเป็นสีชมพู เราก็จะเอาสีชมพูขึ้นมาเลยค่ะ โดยที่ ในเข็มเรายังมีอยู่สองเส้นนะคะ สองเส้นที่เราเกี่ยวขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ เราก็จะใช้สีชมพูค่ะ เราก็จะเอาไหมเส้นเดิมเนี่ยขึ้นมาไว้ด้านบนนะคะ เราก็จะเกี่ยวจากด้านหลังแบบนี้ค่ะ ชุบขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ใหม่ๆเนี่ยเราจะงงนะคะ มันจะยากหน่อยแต่ว่าพอทำไปเราจะชินเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำโดยถักสีชมพูไปอีกสามหลัก เอาไหมสีขาวนะคะ ที่เราจะซ่อนไว้ไว้ด้านบนนี้ค่ะ เกี่ยว หนึ่ง สอง สาม อันนี้คือสีชมพูหลักที่สามแล้วนะคะ เราก็จะเหลือไว้สองเส้นนี้ สีขาวเนี่ยเราก็จะต้องดึงให้มันตึงๆนะคะ ทีนี้ เราก็จะเปลี่ยนเอาสีขาวกลับขึ้นมา โดยที่สีชมพูหลักสุดท้ายหลักที่สามของเรานะคะ อย่างนี้ค่ะ เราก็เอาสีขาวขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เกี่ยว ขึ้นมา นี่ค่ะ เราก็จะได้สีชมพู เสร็จเราก็ทำสีขาวไปอีกสาม หนึ่ง สอง พอหลักที่สาม เกี่ยวขึ้นมาสองเส้น แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีชมพู สองเส้น แล้วพอเราจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู แล้วก็สีชมพูขึ้นมาโดยที่ไหมคือสองเส้นจากหลักหลักสุดท้ายนะคะ เราก็เกี่ยวขึ้นมา
ถ้าผมรักคุณ
ในกรณีที่
จะผิด
เราถัก
มากไหม
จุดเดียว อันนี้คือสีชมพูจุดเดียวนะคะ
รักด้วย ใจ
เราก็จะ
นั้นไรสิทธิ์หวง
เกี่ยวสีชมพูตอนนี้ไหมของเราเป็นสีชมพูใช่ไหมคะ เราก็
แอบซ่อนเร้น เหมือน
ดึงสีขาว
ใหญ่หลวง
ลงเราก็
เก็บไปฝันใน
แทงสีชมพูเข้าไป แล้วก็เกี่ยวสีชมพูขึ้นมา
สวง ขอเป็นเพียง
หนึ่งเส้นเราก็เอาสีขาว
ทางใจ
เปลี่ยน เพราะหลักต่อหลักต่อไปเราจะทำเป็นสีขาวแล้วก็สีขาวขึ้นมานะคะ เราก็ถัก
การเพียงแค่ได้เห็น
นี่ เสร็จแล้วเราจะทำสลับสีชมพูสีขาว
เพื่อนนอนแนบ
อันนี้สีขาวเราก็ดึงสีขาวขึ้นมา หลักต่อไปเราทำสีชมพูเราดึงสีชมพูขึ้นมา
รักเอ่ย
มีสองเส้นนะคะ
เคยสมใจ
ถักสีชมพู
เจ็บอีกหนเป็น
หลักนี้ก็เป็นสีขาว พอหลักต่อไปเป็นสีชมพู
ทนได้
หลักสีชมพูเราก็ดึงสีชมพูขึ้นมา แต่ว่าหลักต่อไปเราทำสีขาว เราก็ดึงสีขาวขึ้นมา
ก็เป็นแค่ชู้ทางใจ ศาลอาญาแห่งไหน
เกี่ยว ชุบ
คงไม่เห็นได้โทษ
อันนี้เราจะทำสีขาวไปสักสามหลักอะ
การความรัก
หนึ่ง
มิได้ตราห้ามแต่งเติม
สอง
จึงเป็นสิทธิ์แต่เริ่มที่ผมจะแอบรักคุณ
สาม เห็นว่ามันจะมีสีชมพูแซมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
หากคิดแค้นเคืองก็จงอภัย
ดึงค่ะ ดึงให้มันตึงๆนะคะ
นึกว่าเห็นใจ
สาม
โปรดคลายระแวงคืน
อ้าว อันนี้อันนี้คือผิดละเพราะว่าเราจะทำแค่หลักสีขาวสามหลักแล้วสีชมพูอีกหลักหนึ่งใช่ไหมคะ
ความรัก
เราก็ดึงออกมา
โทมันห้ามยากนะคุณ ปล่อยให้ผมว้าวุ่นรักคุณต่อไป
อันนี้คือหลักสีขาวหลักที่สามที่โดยที่หลักต่อไปเราจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะคะ เราก็ดึงสีขาว เราก็ดึงสีชมพูขึ้นมา หลักที่สี่ที่เราจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะคะ สีขาวเราก็จะมีสองเส้น แล้วเราก็พันสีชมพูขึ้นมา ชุบ อย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ ถักสีชมพูในหลักต่อไป